สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เป็นวันศุกร์ที่ สิบสาม นะครับ ยังไงก็ขอทุกท่านระมัดระวังนะครับ ในการเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ขอให้มีสตินะครับ แล้วก็พระศิวะคืนเมือง ความรุ่งเรืองจะบังเกิดนะครับ ก็จำถ้อยคำตัวนี้เอาไว้ ก็ขอให้ทุกคนนั้นโชคดีมีชัยนะครับสำหรับนะครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาอัปเดตนะครับเรื่องของคริปโตนะครับแล้วก็อัปเดตกระเป๋าของลุงถ้ามีโอกาสนะครับ ประเด็นของเขาก็คือว่าวันนี้นั้นเขาบวกขึ้นมานะครับ บวกขึ้นมาตามจังหวะของตัวนี้นะครับดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์นะครับเมื่อคืนนี้ก็ปิดไปบวกนะครับสองร้อยกว่าจุดนะครับสองร้อยสิบหก สิบหกจุดเก้า หก จุดนะครับสัญญาณก็ยังคงชี้ขึ้นนะครับ ถ้าเราจะดูอย่างนี้ก็คือว่าเขาก็ยังคงจะบวกต่อไปนะครับ เนื่องจากว่ามี RSI นั้นชี้ขึ้นไปที่ หกสิบ นะครับแล้วก็สัญญาณของแท่งเทียนก็บ่งบอกว่าในวันถัดไปก็จะมีโอกาสเปิดกระโดดเปิดเปิดซีเปิดบวกขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่ามีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกท่านครับ อันนี้ก็คือคาดเดาถึงราคาของตัวดาวโจนส์เพื่อบ่งบอกสถานะ ถ้าดาวโจนส์มีโอกาสบวกขึ้นไป ตัวเปอร์เซ็นต์ของคริปโตต่างๆ ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะบวกขึ้นไปต่อ เมื่อดาวโจนส์มีจังหวะที่จะ sideway up ขึ้นไป ราคาของตัวคริปโตก็มีโอกาสที่จะบวกขึ้นไป เพราะฉะนั้นเราดูตัวนี้เพื่อพยากรณ์ตัวที่เป็นคริปโตนะครับ ภาพตรงนี้ก็จะเห็นว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคริปโตนะครับบางตัวนะครับก็มีโอกาสบวกขึ้นไปนะครับ แต่ว่าลูน่านั้นก็มีการเชียร์กันอย่างมากมายนะครับ แล้วก็ราคาก็ค่อยๆค่อยๆบวกขึ้นไปนะครับสำหรับลูน่านะครับ ในคลิปนี้เราจะไม่ดูลูน่านะครับ เราจะไปดูตัวตัว HBAR นะครับ เพราะว่ากำลังลุ้นตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าราคามันก็คือเกินตัวมันคือเกินด้านบนของตัว linear regression นะครับเป็นการกระทุ้งขึ้นไปหลายรอบนะครับ ลุงก็ตั้งขายไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับ ลุงก็มีอยู่ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทประมาณลุงมีอยู่ประมาณ สองพัน สองพัน กว่าบาท ก็ให้มันขึ้นไป สองพันเก้าร้อย ก็ตั้งไว้ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ ก็ขายนะครับ ในระหว่างนี้มันก็กำลังจะขึ้นไปต่อนะครับ เนื่องจากว่ามันยังไม่ชนจุดสูงสุดนะครับ ก็คือยังไม่ชนเส้น เจ็ดสิบ เส้น overbought นะครับ ราคามันก็ยังคงจะต้อง sideway ต่อขึ้นไปนะครับ ลุงก็ยังไม่รีบขายหมูนะครับ เพราะว่าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันยังคงมีโอกาสขึ้นไปได้อีกนะเพราะฉะนั้นราคามันอาจจะย่อตัวลงมาบ้างนะครับ เพื่อรอให้ตัวจังหวะของตัว linear regression นี้ค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ทีนี้ตัวสูงสุดของ linear regression มันก็จะค่อยๆ เปลี่ยนนะครับ ตัว สอง เส้นนี้มันก็เหมือนเส้นเทรดนะครับ ก็คือถ้าเราลากมันก็จะเป็นเส้นเทรดคู่นะครับ จังหวะของมันก็คือทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างของราคามันจะต้องอยู่ในกรอบของตัว linear regression นะครับ คือถ้ามันเกินไปตัว linear regression มันจะปรับขึ้นไปประมาณนี้นะครับ คือยังไงมันต้องเกิดขึ้นอยู่ในกรอบของ linear regression นะครับ และในกรอบ linear regression เนี่ย มันตัวที่เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้มัน ขึ้นขึ้นลงลง นั่นมันคือเส้น สองร้อย วันนะครับ เพราะนั้น เส้น สองร้อย วันนี้ก็สำคัญ แต่ว่าตอนนี้เราใส่เส้น สองร้อย วันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ละไว้ในฐานที่มันจะเป็นขาขึ้นแล้วกัน คือไอ้ ที่ที่ลุงที่ลุงที่ลุงวาดให้ดูนะครับ คือ pattern ของราคาของเรานะครับ มันจะผูกพันกับเวลาใช่ไหมครับ pattern ราคาผูกพันกับเวลา แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ ของเส้นเทรดคู่นะครับ หรือเราเรียกง่ายๆว่าเป็น linear regression นะครับ มันจะเกิดขึ้นนะครับ มันจะโค้งขึ้นโค้งลงโดยอัตโนมัติไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เป็น infinity ไปทางขวามือนะครับ แต่ว่าในระหว่างที่มันจะโค้งขึ้นโค้งลงในกรอบ linear regression ถ้ามันมีเส้นสองร้อยวันเข้ามานะครับ ยกตัวอย่างว่าถ้ามันมีเส้นสองร้อยวันเข้ามานะครับ ถ้าเส้นสองร้อยวันมาตัดตรงนี้นะครับ ตัดตรงนี้นะครับในระหว่างที่มันอาจจะโค้งขึ้นไปเนี่ย ถ้ามันเลยเส้นสองร้อยวัน สมมติว่ามันโค้งนี้ขึ้นไปเลยเส้นสองร้อยวันไปเนี่ย แล้วมันย่อลงมาเจอเส้นสองร้อยวันตรงนี้ มันก็จะ มันก็จะพุ่งกลับขึ้นไปได้โดยทันทีนะครับ นี่คือเส้นสองร้อยวันนะครับ แต่ถ้ามันอยู่มันอยู่ด้านคือก่อนก่อนที่มันจะพุ่งทะลุเส้นสองร้อยวันตรงนี้ ไปตรงนี้มันก็อาจจะชนแล้วก็ย่อตัวลงมาทันทีนะครับ เส้นสองร้อยวันจะเป็นตัว เขาเรียกอะไรเป็นตัว ตัวต้านหรือตัว ที่ทำให้ราคาเนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงปกติมันจะต้อง ขึ้นลงโดยอัตโนมัติ ถ้าไม่มีเส้นสองร้อยวันในกรอบ แต่ถ้ามันมีเส้นสองร้อยวันในกรอบ มันก็จะมีการต้านทานในกรอบนะครับ อันนี้เราก็เพิ่มเติมให้กับทุกท่านนะครับ ว่าทำไมถึงราคามันถึงมันถึง มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันก็อยู่ที่เส้นสองร้อยวันนะครับ ทุกท่านครับทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าราคาในระหว่างนี้นะครับ มันต้องเกิดขึ้นอยู่ในกรอบนั้นตัวนี้เราก็รอไว้ที่รอรอขายไว้ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ สูงสุด สูงสุดต่ำสุดจะอยู่ตรงนี้นะครับ คือต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า แล้วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้า นะครับ ถ้ามันไปที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ เมื่อไหร่ก็ ลุงก็ได้ขาย พอขายเสร็จลุงก็จะไปวางแผนใส่ตัวอื่นต่อต่อมานะครับ ลุงก็อาจจะมาใส่ตัว Dogecoin นะครับ เพิ่มเข้ามาใน Dogecoin ตัวนี้ลุงมีอยู่ ห้าร้อย บาทนะครับ เดิมทีนั้นลุงก็เข้าตรงที่ สองจุดหกหนึ่ง หกหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ราคามันก็ค่อยเพิ่มขึ้นมา ตัวนี้น่าสนใจตรงไหนนะครับ ตัวนี้น่าสนใจตรงที่การ การเดินทางของ อาร์ เอส ไอ เป็นเป็นขึ้นมาที่ ห้าสิบ นี่คือจุดเริ่มต้นของการพุ่งนะครับ ถ้า อาร์ เอส ไอ ขึ้นมาอยู่ที่ ห้าสิบ เมื่อไหร่ มันจะอนุญาตให้ราคานั้นพุ่งยืดยาวขึ้นไปได้นะครับ แล้วตัว linear regression มันยังห่างจากตรงนี้ ก็หมายความว่ามันยังมี gap มี upside อยู่เยอะเลย ก็คือว่า มันจะทำกำไรได้อีกนะครับ แล้วการบีบตัวเข้ามาหากันของมันเนี่ย มันก็กำลังพยายามจะดันราคาขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ในเร็วๆวันเราต้องจับตาดูตัวนี้นะครับ นี่คือจังหวะการ พุ่งขึ้นไปหรือการ rebound ของราคานะครับ อันนี้ลุงบอกล่วงหน้าเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ จากเดิมที่เราดูตรงนี้นะครับ เห็นว่ามัน sideway มานะครับ เราบีบตัวอย่างนี้นะครับ จนกว่ามันจะถึงจุดจุดหนึ่งก็คือจนกว่าที่ราคามันจะขึ้นมาที่ ห้าสิบ แล้วมันก็พุ่งยาวขึ้นไปเห็นไหมครับ พุ่งยาวขึ้นมาเลยนะครับ นี่คือลักษณะของจังหวะถัดไปที่จะเป็นตัวนี้นะครับ แต่ว่าในลักษณะที่มันพุ่งไปนี้ คือมันบีบตัวแบบกว้างๆนะครับ ก็ดูนะครับราคาของมันนะตัวนี้ก็บีบตัวเข้ามาเรื่อยๆนะครับ บีบตัวเข้ามาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ายังไม่พุ่งจนจนณวันหนึ่งวันใดนะครับ ราคามันก็พุ่งกระฉูดขึ้นมานะครับ จุดนี้นะครับ มันสำคัญที่ตรง RSI นี้มันจะพุ่งขึ้นหรือเปล่านะครับ มันจะพุ่งขึ้นแบบนี้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องจับตาดูนะครับ เพราะเรารู้แล้วนี่ว่ามันจะพุ่งนะครับ จังหวะถัดมามันต้องพุ่งแน่นอนนะครับ ทุกท่านครับท่านถ้าท่านเห็นด้วยแบบนี้ ลองพิจารณาว่าจะเข้าเก็งกำไรในจุดจุดนี้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเข้าไปปุ๊บราคามันจะพุ่งไปที่ สาม บาท ห้า บาทไอ้สี่บาทนะครับกำไรกำไรกว่านี้กำไรกว่า สอง บาทนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สองจุดหก นะครับ พุ่งขึ้นไป สี่ บาทกำไรมโหฬารเลยนะครับ ถ้าเกิดท่านเข้าตอนนี้เพราะว่าจังหวะมันบอกทุกอย่างว่าบางจังหวะเหมาะเจาะนะครับราคาอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ Bollinger Band ก็บีบตัวเข้ามาหากันนะครับ แล้วราคา RSI ก็กำลังชี้ขึ้นขึ้นไปที่ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับ สูงสุดคือ เจ็ดสิบ มันก็จะ sideway down ลงมานะครับ นี่คือหลักการนะครับทีนี้เราก็จะไปดู Doge Bar เสร็จเราไปดู BTC นะครับ BTC ก็พุ่งขึ้นมาอย่างมโหฬารเลยนะครับ จาก ห้า ห้า ห้าแสนกว่านะครับ ขึ้นมาเป็น หกแสนสอง นะครับ เข้าไปดูเห็นไหมครับว่าก็พุ่งขึ้นไปแล้วก็มันถึงจุดสูงสุดแล้วนะครับ ทุกท่านต้องระวังต้องระวังอะไรครับ เพราะว่ามันขึ้นมาถึงจุด เจ็ดสิบ เนี่ย มันจะต้องย่อตัวลงมา คือมันที่ เจ็ดสิบ ปุ๊บ ในวันในวันถัดไปวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ สิบสี่ มันก็จะมีการย่อตัวลงมา แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ย่อตัวลงมาก็เพราะว่ามันมี volume เข้ามาต่อเพราะนั้นราคาก็อาจจะมีโอกาสทั้งขึ้น หรือถ้าไม่มี volume มันก็ย่อตัวลงมานะครับ มันก็เป็นตามปกตินะครับ ตามตามราคานะครับ ถ้าเกิดกราฟนะครับ ถ้ามันมี volume เข้ามา ราคามันย่อมจะเพิ่มเพิ่มขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็นแท่งเทียนสีเขียว แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่มี volume ในวันพรุ่งนี้คือพรุ่งนี้วันเสาร์เขาอาจจะขี้เกียจเทรดก็จะเป็นรอเทรดในวันอาทิตย์หรือวันจันทร์ก็จนกว่าที่มันมันจะค่อยๆเปลี่ยนแกนของตัว linear regression ใน sideway up ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดอย่างนี้ก็คือว่าเป็นจังหวะที่จะค่อยๆเปลี่ยนแกนของการขึ้นของ linear regression ใน sideway up ขึ้นไป มันก็ใกล้วันที่ สิบเจ็ด เข้าไปนะครับ เราจะได้รู้ว่าวันที่ สิบเจ็ด ถ้ามันเปลี่ยนแกนราศีวันดาวพฤหัสมาทับราศีเมษนี้ ในประเทศไทยเราจะเปลี่ยนเปลี่ยนอะไรนะครับ ก็น่าจะเปลี่ยนจะมีการยุบสภาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ เราก็รอลุ้นกันนะครับ จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็รอดูกันต่อไปนะครับ เราบอกล่วงหน้าแค่นี้นะครับ วันที่ สิบเจ็ดอ่าเราก็ตัวถัดมานะครับ อันนี้เราดู เราดูของตัว ยู เอส ดี นะครับดูของดอลลาร์นะครับเห็นไหมครับว่าดอลลาร์จะเป็นตัวนำนะครับดอลลาร์ก็มีการย่อตัวลงมาแล้วนะครับหลังจากที่มันเกินเส้น เจ็ดสิบ เจนเกิน overbought ขึ้นไปใช่ไหมครับมันก็ย่อลงมานะครับเพราะฉะนั้นท่านที่ซื้อไว้ตอนนี้นะครับที่ราคา หกแสน กว่านี้ก็ต้องขายทำกำไรนะครับ ต้องตั้งที่สูงสุดไว้ที่ประมาณสัก หกแสนสอง หก หกแสนสองห้านะครับก็ให้ขายที่กำไรตรงนี้สูงสุดก่อนที่มันจะย่อตัวลงมาพอมันย่อลงมาเราค่อย เข้าซื้อนะครับมันย่อลงมาค่อยเข้าซื้อแบบตัวนี้นะครับตัวนี้ก็คือ กำลังย่อลงมาแล้วนะคือทุกอย่างเล่นตามเล่นตาม ยู เอส ดอลลาร์นะครับเล่นง่ายๆนะครับไม่ต้องคิดมากนะครับคือเราดู ยู เอส ดอลลาร์มันเป็นยังไงหมายว่าดู BTC ที่เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ มันย่อใช่ไหมครับก็หมายความว่าก่อนที่มันคือดูคือเราเล่นค่าเงินบาทแต่ว่าเรามาดูดอลลาร์เป็นตัวนำนะครับเพราะดอลลาร์มันจะเป็นตัวนำนะครับทุกสิ่งทุกอย่างดอลลาร์จะพานำคือตัวนี้เป็นของอ่า Bitstamp หรือเราดูใน Binance ก็ได้นะครับถ้ามันถ้ามันลง ก็หมายหมายเขาว่าตัวตัว Bitkub เนี่ยก็จะลงเพื่อเพราะอะไรครับเพราะว่าเพื่อต้องการป้องกันการที่จะอ่าเขาเรียกป้องกันการที่จะมันมัน มันจะแหลกกว่ากันมันเพื่อเพื่อการทำกับเพื่อป้องกันการทำกำไรนะครับ ในบางเจ้าที่เป็นเจ้ามือใหญ่ๆถ้าเขามีเงินเยอะๆนะครับเขาก็จะทาน transfer มานะครับ เห็นว่าตรงนี้ราคายังคงขึ้นเขาก็ transfer มาซื้อตัวนี้แล้วก็ขายตัวนี้ ประมาณนี้นะครับคือเราต้องทันทันเกมเขาจะมีช่องว่างจะมี gap ในการที่จะเล่นนะครับมีใครแค่มีมีคนแค่โอนไวหรือว่า transfer ไวแล้วก็มีเทคนิคในการพวกนี้มันเร็วกว่ามันก็จะทำได้เร็วกว่าเพราะฉะนั้นเมื่อทำได้เร็วกำไรมันก็จะได้เร็วกว่านะครับก็อยู่ที่จังหวะหรือเวลานะครับว่าทำทำได้หรือเปล่าอันนี้ก็ อธิบายให้ดูให้เห็นภาพนะครับว่าเป็นแนวโน้มแบบนี้นะครับถัดมานะครับ ตัวที่กำลังจะขึ้นไปที่ห้า ห้าหมื่นนะครับตัวนี้ ก็มีโอกาสกลับคืนไปที่ ห้าหมื่น หลังจากที่ตัว ยู เอส ดี ของ ETH นั้นก็กลับคืนขึ้นมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อย แต่ว่าตอนนี้มีการย่อตัวลงมานะครับทุกทุกราคาหรือทุกกราฟนะครับมันจะต้องมีการย่อก่อนก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปแต่ว่ามันก็เป็นมันก็มีเราก็ดูได้จากนะครับว่า มันจะขึ้นแล้วมันก็จะย่อตัวแล้วมันขึ้นแล้วมันก็จะย่อตัวก็ขึ้นก็ย่อตัวไปนี่เป็นทิศทางขาขึ้นนะครับ ของราคาของกราฟนะครับเรามองภาพใหญ่ของกราฟนะครับทุกคนครับภาพใหญ่ของเขาก็คือ มีการขึ้นแล้วก็ย่อตัวแต่ไม่มีการย่อตัวคือค่อยๆค่อยๆค่อยๆขึ้นไป แล้วพอถึงจุดสูงสุดก็จะมีการย่อตัวเพราะว่าเหมือนกับว่ามันขึ้นไปเลยเลย overbought เลยเจ็ดสิบมันก็ต้องมีการย่อตัวลงมาใช่ไหมครับ แบบนี้นะมันก็ต้องมีการย่อตัวก่อนที่มันจะขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าเกิดมันลงมาต่ำกว่าเส้น overbought ลงมาต่ำกว่าเจ็ดสิบมันก็จะพุ่งกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นแนวโน้มเช่นนี้นะครับถ้าถ้าเราดูแล้วก็วิเคราะห์เรื่องกราฟนะครับจังหวะของมันถ้าเราไม่สนใจอย่างอื่นอย่างใด เลยที่มามีผลมากระทบนะครับ เราสนใจแค่กราฟ เราก็ดูจากเทคนิคของมันขึ้น ถ้ามันขึ้นเราก็ซื้อ ถ้ามันลงเราก็ขายแค่นั้นเองนะครับ เทคนิคของกราฟนะครับตัวนี้ ทีนี้ตัวมันก็มีทิศทางที่กำลังจะขึ้นทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วอย่างตัว ยู ไอ IOST นี่เห็นไหมครับ เดิมทีลุงก็ เข้ามาซื้อแถวๆนี้นะครับ แล้วมันก็วนๆอยู่ตั้งนานนะครับ กว่ามันจะขึ้นมาที่ ศูนย์จุดสองแปด เนี่ย ก็นานมากทีเดียวลุงก็ขายไปเข้าตัวอื่นซะ ก็เลยมันก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมไม่รวยสักทีนะครับ ก็คือว่าเราอดทนไม่ไหวนะครับ เราทนรอไม่ไหว เราต้องการที่ action ให้มันราคามันพุ่งกระฉูดขึ้นไป แต่บางทีเราหาตัวที่มันเข้าไม่ถูกจังหวะแค่นั้นเองนะครับตัวนี้มันขึ้นที่หลังเรานะครับ เห็นจังหวะของมันพุ่งขึ้นมาใช่ไหมครับ มันก็มีสัญญาณ bullish bullish divergence ขึ้นไปก่อนนะครับ ก่อนที่มันจะค่อย sideway กลับขึ้นไปนะครับ ทุกท่านต้องมีความฉุกใจคิดจดหรือ จดจำเทคนิคเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเราก็กลับย้อนไปดูด้านหลังก็ได้นะครับ อย่างเช่นการขึ้นการลงของราคา ถ้าเราดูอย่างนี้นะครับ ถ้าเราตีความนะครับ เราก็จะเห็นว่าจังหวะมันยังคงจะต้อง sideway down ต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้นะครับมาแล้วมันก็ร่วง แล้วก็มาแล้วก็ร่วง แล้วก็มาแล้วก็อาจจะร่วงลงมาอีกก็ได้นะครับ มันก็จะเป็นจังหวะ sideway down นะครับ ดูเหมือนว่ามันจะขึ้นนะครับ แต่ความเป็นจริงคือมันกำลังกดตัวเองลงมาเรื่อยๆนะครับ มันกดต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจนกว่าถ้ามันจะขึ้นนะครับ มันต้องเปลี่ยนทิศทาง มันต้องไม่เป็นการ sideway down แบบนี้นะครับ มันถ้าถ้ามันจะขึ้นมันต้องขึ้นไปเลย แล้วก็ ยกแล้วก็ขึ้น ก็ยกขึ้น มันจะเป็น sideway up ขึ้นไปแบบนี้นะครับ แต่ตอนนี้ที่เราเห็นคือมัน sideway down ถ้ามัน sideway down มันก็จะลงมาต่ำ ซึ่งถ้ามันลงข้างหน้าก็จะมาใกล้ๆศูนย์นะครับ ซึ่งมันไม่น่าเป็นไปได้นะครับ มันจะมาที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ สำหรับ IOST นะครับ ถ้ารอได้หมายว่าถ้าเกิดมันมันไม่มันไม่กลับตัวตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่กลับตัวขึ้นไป อันนี้ก็อันตรายนะครับทุกคนครับ ก็พิจารณาดูนะครับว่ามันพอจะเป็นไปได้หรือเปล่าอย่างที่ลุงเล่าให้ฟังนะครับลุงก็ไม่ได้มีความเฉลียวฉลาดหรือเก่งหรือรอบรู้อะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าลุงก็อ่านเกมทั้งขาขึ้นและขาลงให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่า มันมีสาเหตุมี มูลเหตุมันยังไงนะครับทุกท่านก็ ฟังแล้วก็นำไปพิจารณานะครับ ถ้าเกิดท่านเห็นว่ามันมีโอกาสลงลงมาที่ตรงจุดราคาต่ำสุดศูนย์บาทนี้ มันจะพอจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ ทุกท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ แล้วก็มันเป็นการล่มสลายของมันหรือเปล่า ก็ลองพิจารณากันก่อนนะครับ ด้วยความเคารพนะครับ เพราะว่าความคิดเห็นของทุกท่านนั้นมีคุณค่านะครับ แล้วก็มีราคาของตัวของเขาเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของทุกคนนะครับ มันเป็นมันมีความเป็นไปได้นะครับ หลังจากที่ลุงได้ศึกษาเรื่องกราฟมานะครับ ลุงก็เห็นว่าอะไรก็มีความเป็นไปได้นะครับ การพูด ลักษณะขาขึ้นนี่มันก็ยังคงจะเป็นขาขึ้นก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็ยังคงเป็นขาขึ้นต่อไป จะพุ่งทะลุขึ้นต่อไปก็เป็นไปได้นะครับ เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันอยู่ที่ volume แค่นั้นเอง คือถ้ามันมี volume นะครับ หรือมีการเข้ามาเยอะๆของการซื้อก็คือ volume นี่แหละ ถ้ายังคงมีการซื้อราคาก็ยังคงพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็เรียนให้ทุกคนได้เข้าใจประมาณนี้นะครับ สำหรับราคาทั่วไปและสรุปโดยรวมนะครับ ก็เป็น จังหวะกำลัง sideway up ขึ้นไป แล้วก็ทำ new high หลาย ๆ ตัวนะครับ ในช่วงจังหวะสั้น ๆ นี้นะครับ โดยเฉพาะชิบะอินุนะครับ ตอนนี้ก็ไป เก้าร้อยสามสิบสาม แม้ว่ามันจะย่อตัวลงมา เดิมทีมันก็ขึ้นไปเกือบหนึ่งเกือบศูนย์เกือบ พัน นะครับ เราจะนับแค่ สาม ตัวข้างด้านหลังนะประเด็นมันก็คือมันก็พยายามขึ้นไป อย่างเช่น BTC บี ซี เอช เช่นเดียวกันนะครับ บี ซี เอช เนี่ย ก็เคยขึ้นไป สี่ สี่ สี่หมื่นนะครับ สี่พัน นะครับ ขึ้นไปถึง สี่พัน กว่า แล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ ตัว KUBCOIN ตัวนี้เห็นไหมครับว่าไปที่ หกสิบ บาทแล้วนะครับ ตัว KUBCOIN นะครับ เห็นไหมหลังจากที่ มันพุ่งตัดเส้นเส้นเส้นมันพุ่งตัดกันนะครับ อันนี้ลุงก็ ลากเอาไว้หลายวันก่อนนะครับสองวันที่แล้วนะครับ ทีนี้มันก็ พุ่งตัดขึ้นไป ทีนี้ราคามันก็ ค่อยๆ sideway ขึ้นไป จังหวะนี้ก็เข้าใจว่ามันจะไปสูงสุดที่ราคาสัก แปดสิบ กว่าบาทนะครับ ทีนี้มันจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่ แปดสิบ กว่าบาท แต่ในระหว่างนั้นมันจะขึ้นไปชนเส้น เจ็ดสิบ ก่อนที่ราคาประมาณสัก เจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับ ก็จะย่อตัวลงมา ก็ขึ้นไปแล้วมันก็จะย่อตัวลงมา แล้วก็ค่อยพุ่งขึ้นไปนะครับ ในลักษณะของการขึ้นลงของราคาเราก็อ่านเกมของมันแบบนี้นะครับ เราก็จะ เข้าใจง่าย ๆ ว่าจุดสูงสุดจุดต่ำสุดของมันนะครับ จุดต่ำสุดก็คือจุดแถวนี้นะครับ แล้วจุดสูงสุดของมันก็คือตรงนี้ แต่ว่าในระหว่างที่จุดสูงสุดต่ำสุดนี้มันจะ มันจะ follow ตามการขึ้นลงของ RSI นะครับ ให้เราเข้าใจว่า RSI นั้นถ้าเกิดไปชน เจ็ดสิบ มันต้องย่อตัวลงมา เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เมื่อไปถึงจุด RSI ที่จุดสูงสุดที่ เจ็ดสิบ เราก็ขายนะครับ มันคือจุดสูงสุดของมัน พอขายเสร็จมันย่อตัวลงมา เราก็ค่อยมาซื้อตอนที่มันย่อตัว เพราะฉะนั้นจังหวะนี้แหละครับ จังหวะสำคัญนะครับ เมื่อไหร่ท่านเข้าใจจังหวะนี้ ท่านก็จะทำกำไรได้นะครับณจุดจุดนี้ลุงก็พยายามจะทำกำไรจากจากจุดจุดที่ลุง ได้แนะนำให้ทุกท่านนี่แหละนะหมายว่าพยายามที่จะเราต้องเล่นเป็นรอบเล่นเป็นจังหวะนะครับ เรารู้ว่าจุดสูงสุดของมันคือเส้น overbought เส้น เจ็ดสิบ นะครับ RSI ไปที่ เจ็ดสิบ คือจุดสูงสุดในการทำกำไร เราก็รอขายที่ตรงนั้นนะครับ อย่างตัวตัวนี้เนี่ยเราก็รอขายที่เส้น เจ็ดสิบ ในระหว่างนี้เส้น เจ็ดสิบ มันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับ ถ้ามันวิ่งขึ้นไปถึง เจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นเราก็รอให้มันวิ่งขึ้นไปที่ เจ็ดสิบนะครับประมาณนี้นะครับทีนี้ดูค่าทองคำหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะไปที่ พันเก้าร้อย ใช่ไหมครับ ตอนนี้มันก็ขึ้นเกิน พุ่งขึ้นเกินเส้น เจ็ดสิบ เสร็จแล้วมันก็จะย่อตัวลงมานะครับ แต่ในระหว่างนี้มันเคยขึ้นไปถึง พันเก้าร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือจุดสูงสุดต่ำสุด มันเคยพุ่งขึ้นไปชน เก้าร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย เสร็จแล้วมันก็ย่อตัวลงมา เพราะว่า มันเกิน overbought คือเกินเส้น เจ็ดสิบ นะครับ มันต้องย่อตัวลงมา ทีนี้เราก็ดูตามจังหวะของตัวเส้น RSI แค่นั้นเองนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นไปต่อมันก็ย่อลงมา แล้วก็ราคาก็จะร่วงลงมา ก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับเมื่อเรารู้การขึ้นการลงของเขา ทีนี้มันก็เสร็จเรา หมายความว่าเมื่อเรารู้จังหวะการขึ้นการลง เราเดาวิธีการขึ้นการลงของมันได้ง่าย ๆ เราก็จะรอซื้อที่มันลงมาต่ำกัดฟันทนรอจังหวะที่ขึ้นมันมันขึ้นไปสูงสุด เห็นไหมครับนี่ถ้าเรามองอย่างนี้นะครับ ถ้ามันลงมาต่ำเราต้องกัดฟันทนถือนะครับ กัดฟันทนถือ ให้มันพุ่งขึ้นไปที่จุดสูงสุด จังหวะนี้กับถึงตรงนี้คือเป็นจังหวะที่เราต้องอดทนถือนะครับ ทีนี้เราจะซื้อแล้วเราก็จะได้เก็งกำไรได้อย่างถูกต้องนะครับ เมื่อเรารู้จุดต่ำสุดเราก็รู้จุดสูงสุด เราต้องรอให้มันไปจากต่ำสุดให้ไปถึงจุดสูงสุด ตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องรอนะครับ แล้วพอหลังจากจุดสูงสุดเสร็จ มันก็จะเป็นจุดที่มัน sideway down ลงมานะครับ ทีนี้มันจะตามมันจะลงมาตามตัวนี้นะครับ ลงมาตามตัว RSI ก็จะลงมาจุดที่ต่ำสุด สอง จุดนี้มันจะมันจะ correlate กันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จุดสอง สองจุดนี้นะครับ เราก็รอมาซื้อที่จุดต่ำสุดตรงนี้ จุดต่ำสุดตรงนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งพัน หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ในโอกาสถัดไปมันจะมาที่ หนึ่งพันแปดร้อย เราก็รอซื้อที่ หนึ่งพันแปดร้อย เสร็จแล้วพอซื้อเสร็จเราก็ต้องกัดฟันทนถือนะครับ กัดฟันทนถือให้มันไปที่ราคา ให้มันไปที่ราคา สองพัน ทีนี้ราคาของมันจะไปที่ สองพัน นะครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ขาลงนี้ประมาณ หนึ่ง เดือน อันนี้ก็ประมาณ หนึ่ง เดือน มันก็คือ สอง เดือนใช่ไหมครับ สอง เดือนก็คือโดยเบ็ดเสร็จก็คือ สาม เดือนของไตรมาสแรกนะครับ เพราะฉะนั้นไตรมาสแรกมีโอกาสที่จะไปที่ สองพัน นะครับ สองพัน ดอลลาร์นะครับ สองพัน ออนต่อดอลลาร์นะครับ สำหรับค่าทองครับ อันนี้ก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับ ทุกท่านครับ ท่านจะเชื่อหรือเปล่าหรือท่านไม่เชื่อก็ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ ว่าสิ่งที่ลุงพูดพูดไปเนี่ยทำไมมันเหมือนพูดเล่นๆ เหมือนพูดไม่ไม่จริงจัง ไม่ไม่ไม่รู้เรื่องอะไร มันเอาหลักการจากอะไรมาวะ มันเอาหลักการที่เห็นเห็นเอามีการการเดินทางแท่งแท่งกราฟมันจากซ้ายไปขวามีการขึ้นลงตลอดเวลา อยู่แค่นี้เองก็เอามาตัดสินได้แล้วเหรอ มันจะง่ายไปหรือเปล่าอีตาลุง ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ท่านพิจารณาดูสิ่งที่ลุงเล่าให้ท่านฟัง ว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นความจริงแบบนี้ ถ้าเกิดไปสร้าง เอ ไอ เอา เอ ไอ มาจับตัวนี้ แล้วให้มันซื้อมันขายจาก เอ ไอ โอ้ยิ่งง่ายเกินไปใหญ่นะครับ นี่ก็เรียนให้ท่านทราบนะครับว่าความเป็นไปของราคามันอยู่แค่ตรงนี้เอง แค่เรารู้จาก pattern ของราคา pattern ของมันก็คือการขึ้นการลงของมัน เราก็จับอยู่แค่นี้ครับ เราจะไม่เราจะไม่สนใจว่าตัวเส้นเส้นเทรดหรือว่าเส้นเส้นเทรดคู่หรือว่าเส้น linear regression เนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะขึ้นจะลงจากซ้ายไปขวา แต่ว่าเรารู้แค่มันมันมันต้องเป็นตัวควบคุมราคาอยู่แค่นั้นเองก็เรียนให้ท่านทราบประมาณนี้นะครับ ทุกคนพอจะทราบกันหรือเปล่าครับ ที่ลุงเล่ามาเนี่ยพอจะเข้าใจใช่ไหมครับแต่ท่านเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็คอมเมนต์เข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าลุงได้แต่ว่าให้สุภาพนะครับ เพราะคนเรามันมันเป็นยุคของ การยุคไอทีแล้วนะครับ มันจะต้องอมีความรวดเร็ว แล้วก็มีความพูดไปโต้แย้งกันได้ แต่ต้องมีหลักการในการโต้แย้ง แล้วก็ต้องมีความสุภาพนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกท่าน จะแสดงออกถึงสันดอน ถ้าเกิดท่านไม่สุภาพมา ท่านก็อาจจะอะไรกลับไป หลายๆคนก็อาจจะไม่พอใจนะครับ ลุงก็เลยต้องสุภาพกับทุกคนนะครับ แล้วลุงก็เคารพในความคิดเห็นของทุกท่านนะครับ ที่กรุณาแนะนำลุงเข้ามานะครับ ลุงก็ ถ้าเราสุภาพให้กันอย่างนี้มันก็มีความสุข มีสังคมที่ดีนะครับ แล้วก็มีอะไรที่จะเอื้ออำนวยให้กันนะครับ แล้วก็พากันไปในหาจุดที่ดีนะครับ สร้าง mindset ที่ดีให้แก่กันและกันนะครับ ก็สังคมก็จะสวยงามขึ้นมา เรียนให้ท่านทราบเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับ ยังไงถ้าท่านชอบใจคลิปนี้แล้วก็สไตล์การ พูดแบบนี้นะครับ ท่านก็กรุณากดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe นะครับ ขอวิงวอนให้ท่านสมัครสมาชิกเข้ามา สมาชิกรายเดือนเข้ามานะครับ มันสำคัญในการที่จะดำรงอยู่ของคลิปช่องนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงมาพบกับแนวโน้มการขึ้นลงของราคา แล้วก็ทิศทาง ถ้าเกิดท่านเข้าใจในสิ่งที่ลุงพยายามอธิบายทุกท่านเข้าใจ และนำไปใช้ท่านก็จะทำกำไรได้อย่างมากมายมโหฬารและร่ำรวยนะครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง อย่าลืมนะครับ วันนี้ศุกร์สิบสาม ยังไงไปไหนมาไหนระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh.